สบายดีพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาชม ช่องน้องคำเด้อ ปีป่า ปิ้งป่าพี่น้อง เบิ่งไผ่ลูกแห้งนี่ปาดไหมหมด ไหมก้อนสุกเลยเนาะบาดนี้เนาะโอ้ย ควันดิ คักอะไรพี่น้องโอ้ยผู้ใดอยากกินปิ้งปลามาเด้อแซ่บๆ อืมควันแห้งอะไร เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วพี่น้องโอ้ยหอมทวนๆ หอมตีดังทวนๆโอ้ยคักอะไร ปิ้งปลาคอกับปลาตะเพียน ปลาคอใหญ่สองตัวปลาตะเพียนสามตัว อืมหอมมันพี่น้องโอ้ยควันตีดังหินหิน ตีดังหินหิน คักอะไร กิน กินข้าวกลางป่ามันนี่ มากินข้าวป่าเด้อมันนี่เด้อ
ไอ้นี่ ลูกข้างฮะนะ กูยังว่ามันลูกค่ะ โอ้ลงไปเบิ่งมึงเอาลง ไปแล้วหัวมันบ่ลูกข้างมันบ่ทันยอมครับ
โอ้ย เนี่ยผม ไผ่ก็แห้งอะไรห่อนดิ ปิ้งข้าวเดียว ที่สุกเลย
ชอบมันไปดูแล้วก็มัน
ไผ่แห้ง
ตักลากเอาผลเนี่ยเข้า ได้เหรอ อืม
ขนาดอยู่สูงเลยนี่ขนาดลงต่ำนี่โอ้ยไฟใหม่หมด
ฟ้าเจ้า มันลงเอาเจ้าล้นได้ลายแล้ว ตกตู้หยอง
มาพี่น้องมา กินข้าวกลางดงกลางป่ามื้อนี่โอ้แซ่บๆ มันมีคนจับกล่องให้
เดือนเนาะ น้ำมันงอกไว้เนาะ
อืม
บ่เคยไว้ใหญ่เนาะ
แม่นอยู่โยบข้าวเดียว นี่เขาแข็งฮะ
บ่ ต้องถ่ายเพื่อนต่อ
อืม
ต้องสี่ขึ้น
อืม
ถ่ายเขาเลือกปลา อืม มันกินบ่เหมือนมากลูก อิ่มแล้วบ่กินกับหยัง
สีฟ้า
แล้วโทรศัพท์พ่อไหม
โอ้แซ่บอะไร
แต่มะ
อืม
พ่อมึงเอาไปส่งเหรอ
คักเลย
มันหยุดบ่
พี่น้องหลังจากที่กินเขาแล้วก็สิเก็บถ้วยเก็บบ่วง เก็บเอาเครื่อง กลับบ้านเมื่อบ้านบัดนี้โหลุง เพาะเนยย่างก่อนแล้ว เมื่อก่อนบัดนี้เพราะว่า น้ำก็โยบแล้ว น้ำแห้งน้ำยังบ่หลาย บ่ค่อยถึกป่าปานใดบัดนี้เฮาใส่ตู้ปลาไว้ เมื่อก่อนบัดนี้ เพนเลย กลับบ้าน
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อ
ยังไงจืดกับไข่แน่หรอบอกพี่น้อง
อื้อแม่เจนแค่ไหนเหรอพี่น้องพุ่นน่ะให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อเป็นอะไรอันนี้ ให้พี่น้องแม่เจนเบิ่งเอาเด้
บัดเมื่อยก็เมื่อยบัดเช้าเมื่อยก็กินข้าวเป็นว่าว่าพี่น้องเอ้ย
อ กินข้าววาบๆหรือว่าเมื่อยวาบๆแม่
ท่านเมื่อยแล้วก็เมื่อยบัด้เช้าเมื่อยแล้วก็ลุกมากินข้าว
โอ เออๆ
สั่นยกยกเยกเยก เป็นบืนบืนบินบินเข้าเจ้าก็ว่าอยู่มันบ่ได้เช้าง่ายอะโลกอันนี้นั่น
อืม แม่น
แต่จากเมื่อยก็เมื่อย แต่ว่ามันใหญ่จื้นก็คือยังนั่งอยู่นั่งได้มัน
เออ
มันนั่งได้ก็ลุกมานั่ง มันนั่งบ่ได้ก็ไปนอน
เพิ่นเออ คนเคยเฮ็ดเคยทำเนาะใช่เพิ่นก็อดบ่ได้ก็คือแบบ จะเครียดหั้นนะพี่น้องเอ้ย
มันยังสะเบนอยู่น้ำซีดน้ำหนัง
อืม สมินแฮงบ่แม่ไปพักได้
แบบว่าเป็นหยกหยกเกๆนะแบบว่ามันมันบ่ปกติ
โอ้
เป็นสิ่งลึงสิ่งลิงบ่มีหม่องมันมันบ่เบาอ่ะสิ
เออๆๆอ๋อ
เออ มันสีดำๆได้ไหม
บ่
ย่านแมงวันขี่ใส่ยังกระได ให้เฮ้ยได้หลายนะเฮ้ย โอ้ย
เวลาข้าวใส่ห้ามโพด
เฮ้ย
ข้าวใส่ห้ามไว้
เฮาแล้วเฮ็ดนะอะ
เฮ้ย
ลงมาพี่
เอื้อยนุ่มนะเอื้อยนุ่มนะจนบ่มีหมองใส่
เพิ่นมาหลิ้นพี่น้องเอ้ยยายยองมาหลิ้น
เอาสบายดีพี่น้อง มาจอดยัดยืด
โอ้เมื่อคืนเพิ่นก็มาจอบกลางเว็นเพิ่นก็มาจอบพอดีได้กินแกงหน่อไม้นำกันซะก่อนเด้อ
โอ้ยแก้ไม่ผู้แซ่บบ่มีเจ็ดสิบ
ฮะ
แก้ไม่ผู้แซ่บบ่มีเต็น
โอ้ มีเห็ดเส้นกันอีก อ้าวผู้บ่าวมียายจืดเพิ่นมาทางใดอะน่ะ พูนเพิ่นเอาแนวของแซ่บเพิ่นมากินทั้งผักขะแยงทั้งหมากกะทิน
กระถิ่นยามา
พ่อใหญ่จ้อยพี่น้องเอ้ย
เงินขายยากลับมาใหายอยู่
งานเพิ่นก็เว้าค่อยๆหน่อยได้
อืม เออ
เพิ่นกินแล้วว่าดีบ่ อืมผักขะแยงคืองามแท้
ซีเมนมันดี ซีเมนมันดีเนาะ คืนนี่มันเจ็บจ้ะ
พูดอาไปนั่งบ่ ผู้เสื้อกระพอกอมหัวนะ แม่เนยยังบ่ได้มาอยู่แต่หาเห็ดนะ ตาย
คือบ่โทษนะมันมันตายยิงแขวเลย
ลูกให้ส้มลบ
จัก เฮาได้เอากินนมเฮาก็บ่กิน
ให้
เอากินนมเฮาก็บ่กิน
ไปแต่เช้าผมบอก
ฮะ
ไปแต่เช้าผม
ไปหวังสวยๆนี่นะเอากินนมก็บ่กินยังวะ น้องเสือพี่น้องเอ้ยเด้นะพออุ้มอยู่ พออุ้มผวนเด้น่ะไผสมาแหละโอ้ย
กูว่าไหวเขาโทษน้ำกูจำตายยิงแขวกูจักตัว
พูนพี่น้องเอ้ยแม่น้องอันเนยได้อยู่บ่เฮ็ดนี่เนาะ เต็มบ่ ในไสมาเบิ่งดู
เต็มตัวหรือเต็มเปล่าโอ้ยไม่เต็มอะไร
ในไสเฮ้ย
งุ่มมาเที่ยวให้หน้าเขานะ
อุ้ยว้าว ป้าพี่น้อง แม่อังเนยงมอันนี้ให้นะอุ้ยว้าวอะไรก็ได้ไปไป
ให้หน้ายอหลาดเอากระตาหลาดเอากระถือนี่เดียว
ป้า
ปีนมาปีนมาสบายดีพี่น้อง
ลูกชายก็ใหายเอากินนมกันเด้อเดือดบ่กินพุ่นหน้าบ้านพุ่น
นี่นี่ยังกระตา ใช้เบิ่ง
แล้วมาขึ้นตา
งุ่มมาให้หน้าเขา
อย่างนั้น
ป้า บ่ได้เฮ็ดแต่ได้ป้าเพิ่นน่ะ
เอากระตาหลาดเอาโลเอาโลเอาหน้าเอาล่าง
เออ
แหงคือไปอีกหน่อยหนึ่ง
ได้ได้รีบเนาะ
แหงคือไปอีก
อันนั้นปะเตี้ยปะเตี้ยอัน ไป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 ชูกินกับข้าวนี่ไม่ไม่ได้แม่ตัวนี้
ปลาชื่อนะ
แม่บ่เว้าดอก
เจ้าเราสิมากินแกงหน่อไม้ไล่ผัดยังหน่อไม้ไล่ยังนอนอ่ะละ
พูนพูนหน้าพูนพูนเขาแกงแล้ว
เมื่อยเด้
โอ้ยแกเดี๋ยวเคยสอบยังนี่
อันนี้เอาไปใส่อีกนะกะ
เอ้ย
ไปซื้อกระปุกนะมาใส่
สิเป็นลมนะฮะ
ปลาแดก
แต่ปลาแดกลายพี่น้องเอ้ยปลานมปลาป่องพี่น้องจื้ออยู่บ่นี่สาวเสือแดงนี่เฮ้อ
บ่มีแนวใส่บ่เดียวนี่หรือว่าแนวใด
ผมเว้านะ
อย่าเพิ่มเบ้านะเพิ่นลูกชายก็มานำเด้อนะเด้อ
บ่มีแนวใส่นะเอาไปให้นั่น
มีในใส่บ่มีในใส่
นั่นให้นั่นเอาไป
เอาไปเลือกมันปวด
เฮ้ย
ปวดบ่ได้เลือก
มีลายบ่
ยังมีลาย
ปลานะ
เออกับฝนตกมันก็พอได้
ท่านมีลายแล้วเอามาให้เห็ดปลาแดกเด้อเอาไป
เออสิเอามาให้เห็ดดอก
เฮ็ดก็ให้กินคือเก่านั่นแหละให้เฮ็ดซื่อๆ
เห็ดแล้วมาเอาปลาแดกนั่น
เอ อสิให้แหละ
บ่ได้อันนั้นดอก
หาก็ได้สองให้
ยีเขียว
จะต้องหายเลย
อืม
หายใหญ่นั่นเนาะ
ให้ตัวอีแม่ได้จะบ่เห็นบ่ให้หนึ่งให้หนึ่ง
ขี้เคี่ยวมันอย่าจืดนะพี่น้อง
ให้ดินให้หนึ่ง
ให้น้อยให้ใหญ่
โอ้ยบ่ใหญ่สะพายเจ้าดอก
เนาะ
อืม
ให้แม่มันก็ใหญ่เติมและให้ลูก
ให้ลิ้นเด้
ให้รีบ
โอ
กับให้อันหินเด้ให้หินหน่อยละตะกี้
้
นี่ซ้ำ
หาฮู้แล้วหาเห็นป่านะหาเมียจอมจักหน่อยนะขึ้นนะแม่นบ่
ให้หินกับให้
เออๆ
เออกับ
ตู้ได้อยู่บ่เฮ้ย
ได้ยัง
กับกระปุกหนึ่ง
ก็จะได้อยู่จังตอบมันมีหลี
อืมบ่มีตอนบ่มีหลี
กับกระปุกกระปุกอันมาพลังในย่าง
อันป้าพายน่ะเป็นหยังจะบ่โต
เออ
หน้าพายน่ะหน้าป้า
มาบ่
คันฝนบ่ตกมันก็บ่มี
เอาจะเอา
โอ
คันฝนตกพะน้ำแก่นพะ
้
ยิบแยงน้ำใส่ฟองมิกก็ได้น้ำแยงได้นี่เอาแยงไปใส่เอา
น้ำหวยมันอยู่แล้วก็แล้ว
ในหน้าห้านะกระปุกอาหยะอยู่พอเข่ง
น้ำแม่อีกบ่ฮะ ได้หลายบ่ปลานะหำ
อยู่ในหน้า
อยู่หน้าเฮานะเอาแหยงใส่
ยัง
มากระทินยายห้องลานเออ
ต้นยวง
เขาโตงแล้วหมูมันชุดในป่า
อืม
มือสาวเนี่ยเขามาหาจับ
พายโตน่ะมาชมควรมาชมควร
ข้างหน้ามีพายแห่งสิมีปลาหลายเหรอ
ก็ลายปลา
อื
มาบ่ได้
ม
มันบ่มีแหยงนี่ ตรงนี้ใส่แหยงสองอันสามอันยังโสดกัน
บ่
แค่หน้าไอ้โตง
กูหากอะไรขาวก็เห็นให้ประทานแง่งก็จะไปซื้อตรงมาใส่ก็พัก
พากันเว้าเรื่องแหย่งเรื่องโต่งเรื่องหลี่ได้พี่น้องเอ้ย
แล้ว
พากันเว้าเรื่องหาปลา
พายลงนะเรามาแล้วมันลวดได้ฮะ
ลวดยังมันบ่ได้อีนั่นขนาดพ่อเจาะนะ
พากันเว้าเรื่อง
ในบุ่งเขาน่ะ
ก็ได้
บ่อนหาปูหาปลา
มันบ่ได้แหงมันเพิงเลยมือเจ้า
ใส่พายเทิงนี่ใส่พายเทิงนี่
น้ำแต่แก่ง แหงมันเพิงในบุ่งนะ
อืม
พายเทิงนี่ใส่
ได้แต่ทางหน้าก็โตงผมมีไปเอาสามสามเถื่อนพอดีเขิงกระตาพอดีได้ให้หนึ่ง
แกงหน่อไม้ไหลพี่น้องเอ้ย
เขิงกระตาหน่อยค่ะ
พากันนั่งซุ่มกัน
ตาหน่อยเอาพายขายกี่ซี่
แล้วอะไรเด้เนี่ยอย่างเงี้ยน่ะยังแต่ห้ามกี่เอาแล้วก็จบ
เฮ้ยล่างเคสมาขักแน่
มือเดียว
ตามท้อนเขาเบื่อน่ะกูพังเสียงตามเขาเบื่อบ่ได้ยินจักเถื่อ
เด้ออีลอย เคสมันน่ะล่างขักแน่เด้อ
นาน
ยินบ่ยาย
เคสปลาซิวน่ะเด้อ
มือมือเดียวได้เต็มเต็มไหนะ สองมือได้แต่สองไห
บ่แล้วขั้นขั้นว่าจะเอา
ป้า มื้อละไห้ผู้
ว่าเมื่อวันศิลน่ะบ่
มือมือคนตกแหง
โพดโพได้ปลายามฝนตกพี่น้องเอ้ย
ขั้นว่าจะได้ให้ก็เอา เอาใส่
เอาเอาไปไหน
เอาไปแล้วแหละไปใส่
ที่บอกข้างเอกไปแดกไหนเอือบเกลือไว้ซะก่อนคืนหนึ่ง
บอก
อย่างซ่า
เอาเราไปเอาเลยเอาลงจ้าเลยป่ะ เอาปัสสาวะห้ามกับเกลือให้มันแข็งใส่กันเลย
นั่นแหละนั่นแหละมะนาว
ติ้วติ้วติ้ว
ตัวตาบ่ได้กิน
เน่ากัน
เอือบมันไม่ได้เนื้อปลาอันเนื้อเกลือซะก่อนเดี๋ยวห้ามใส่
มันจะขี้บ่แตกเลย
ให้คุณจัก
ที่บ่แตกแดงก็แดงงาม
โอ
ว่าปลาซิวนะเขาล่าง
้
นัวก็นัว
สีมันก็บีบน้ำมันเน่าก็มันเน่าเลยเขาล่างสีมันก็ขันน้ำมันออก
โอ้ยแม่โลกขั้นน้ำมันออกมาจากบุคคล
เออถือกับปั้น
อืม
คือกันอะไรก็ได้
คิ้ว
ถ้าขันน้ำมันออกตัวมันเน่านี่
เจ็บดิ ถือน้ำตา
มันขึ้นนี่นะ
กระปั้นคิ้วใส่เลย
เต็มกระตาพอมีกระมานะไปจักขี้เหนียวขี้ยกว้ายเท่ให้เป็ด
ลูกอยากนั่งลิ้นอ่ะนั่งลง
นี่ได้น้องใหม่เลย
กินน้ำหมดแล้วมันเลือกบ่เบิด
มิกมิกมานี่ลูก
นี่เตี้ยก็ได้กระซ้ำหนึ่ง
เตี้ยมานี่เตี้ย
บินที่ไหนให้มันครับ
ไปไหม
มาซอยหน่อยเฮ้ย
สอนยังเฮ้ย บ่
อยู่นี่นี่นี่ทางนี้
เอาลูกเอา
กูยังห้องอยู่สอนยังเฮ้ย
เอาลูกลูกเด้อ
ฮะ
ห้ามกี่บ่อัน
เอาไว้บนรถ
ไปบ่เอา สู้สองคนอยู่บ่สู้สองคนอยู่บ่
ไปไปไป ไม่ขึ้นมาแล้ว
พอพอ
เอวยาว
ทำไม
ไปไป
เออออกมานอกพี่
<laughs> เสี่ยวได้พี่น้องเอ้ยเสี่ยวหาขี้ซี่นำกันจำกันได้อยู่บ่นี่
จับคนละชน
สบายดีพี่น้อง
จับนะแม่
เสี่ยวหาขี้ซี่นำกันจำกันได้อยู่บ่
แม่ห่อนนี่
พอมันสูงหมดต้องมันตำกันไทยได้
หากี่ซี่ หากี่กล้วยเขาที
ไปนุ่มเรือให้
มาสร้างว่านะ
โอ้ยตำข้างห้อง
แม่คือบ่ขึ้นนางเฮือนนางเขียวน่ะ
ไปนุ่มเรือให้เหี่ยวสลังกันน่ะ
ให้เหนียวใส่
อยากอยากเอาออกไปน่ะบ่
ตู้อาหารตู้อาหาร
มันเกะกะเพิ่น
เอาลงเอาลง
ยังบอกว่ามันสูงไป
ที่ตูดไปเจ้านะได้ดีบ่
พอพอต่อยออกพอ ซอยเอามาจาก
เอาเอาเข้าไปอีก
อีหยังชูเนี่ยถ้าป้อผันแม่มาผันเอาเมียบ่
ฮะ
ไผเอาเมียน่ะ
ป้อ
ว่าอะไรกันไร
จะไปเอาไว้
อย่าบอกอีห้าหัวได้ห้ากันใหญ่บางได้นี่
ถ้าบ่คุยเกี่ยวโพดกูว่า
ป้าสมักมิกนี่บ่
ก็แม่แล้วไปอยู่น้ำเมียแล้ว
เอาละบ่คือว่าเห็นไปเล่นน้ำกันซื่อ
เอาแล้วพอพอพอโทรมาว่าเอาแล้วไปอยู่น้ำเมียเรียบร้อย
คนลาว
เมียบ้านได้อะ
คนลาวทั้งเมืองทั้งเซนูหัวบ่ปะ
เททั้งเซโน
อืม
นี่นี่อันอยู่แล้วป้าให้เอาในคำมันบ่ร้ายแล้วป้าใส่นี่มวนหยอด
ไปอยู่ในป้าป่องเนี่ย
ปล่อยนะสิแกงพอแห้งแล้วต่อ
หมอนมัน
เออน่า
โป้งหมด